จ้ามื้อนี้สาวนางสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเที่ยวจ้ะไปเบิ่งยอดวิวภูหินด่างจ้ะนี่คือทีมงาน ไปนำกันจ้ะ ทีมงานไปนำกันจ้ะ มื้อนี้สาวนางสิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งยอดวิวภูหินด่างจ้า ติดตามสาวนางเบิ่งเด้อจ้าผู้ใดบ่เคยเห็นภูหินด่างมื้อนี้สาวนางสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งที่ท่องเที่ยว ของ บ้านน้องมิกจ้ะ บ้านน้องมิกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจ้ะว่าที่ท่องเที่ยวที่บ้านน้องมิก มีสถานที่หม่องใดแน่จ้ะ สาวนางก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งจ้า ตอนนี้ก็มาถึงจุดพักอีกพักหนึ่งจ้ะ ตอนนี้เขาเรียกว่าพักพระลานเมืองงามจ้ะพี่น้อง มาอีกพักหนึ่งจ้ะ สาวนางก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นจุดๆจ้ะ จุดตัวนี้ก็สิเป็นจุดแก่งตะพานจ้ะพี่น้อง ห้องแก่งตะพานจ้ะ จ้ะ มาฮอดจุดแก่งวังแสงเลยจ้า หมองท่องเที่ยวหมองหนึงจ้าของบ้านน้องนิกจ้ะ แก่งวังแสงจ้ะ จ้า นี่สถานที่ท่องเที่ยวหมองหนึงจ้า ที่เขามาอาบน้ำกินข้าวปลาจ้าเล่นน้ำ เขาเอิ้นว่าแก่งวังแสงจ้า สาวนางมาถ่ายให้เบิ่งจ้าสาวนางก็สิเดินทางต่อจ้า ขึ้นภูหินด่างจ้าพี่น้อง ไปชมวิวสวยๆงามๆจ้า นี่ทางแวะหมองเที่ยวอีกหมองหนึ่งจ้า น้ำตกทำจาจ้า เลี้ยวเข้าไปนี่จะประมาณ400เมตรจ้าพี่น้องสาวนางก็สิบ่ได้แวะเข้าเบิ่งจ้าเพราะว่าสิเดินทางเข้าภูหินด่างจ้า นี่หมองเที่ยวอีกหมองหนึ่งจ้า เขาเรียกว่าแก่งปันปลาจ้า เดินทางเข้าไปนี่อีกประมาณ300เมตรจ้าพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นน้ำตกเป็นแก่งยาวจ้ะงามจ้ะ เล่นน้ำ แต่ว่าสาวนางก็สิบ่ได้แวะเข้าไปจ้ะเพราะว่าสาวนางสิเดินทางไปภูหินด่างจ้า ตอนนี้ก็เดินทางค่อนครึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ไกลกว่าสิถึงจุดหมายจ้ะจากบ้านมาก็ประมาณ20 กว่าโลจ้ะ ตอนนี้ กำลังค่อนครึ่งทางจ้ะ อีกระยะไกลเติบจ้ะกว่าสิฮอดจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเอือดแล้วจ้ะสาวนางก็ขับรถจ้ะ คลองไทยจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเอือดแล้วจ้ะพี่น้อง ระยะทางก็ไปยากแน่จ้ะ ต้อง ขับรถแบบชินทางอีหลีจ้ะ มื้อนี้สาวนางก็เดินทาง ขึ้นภูหินด่าง สี่คนจ้ะ ไปลุ้นไปชมเบิ่งนำสาวนางเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวนางสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นภูหินด่างจ้ะ ตอนนี้ก็ถึงฮอดภูเอือดแล้วจ้ะ สาวนางก็สิขึ้นพักจ้ะ พักตัวนี้ก็สิขึ้นยากแน่จ้ะพี่น้อง ขาสั้นจ้ะ สาวนางก็ขับรถมือหนึ่งท้ายมือหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิยากแน่จ้ะพี่โอ๊ย
ไปได้น่ะ
ยกขึ้นค่ะ เฮ้ยเขาก็ยังอยากลบ
ที่ดีก็ไปง่ายดอก
ฮอดจุดหมายเลยจ้ะ สาวนางก็สิพาขึ้นจ้ะ ย่างต่อจ้ะอีกประมาณกิโลหนึ่งจ้ะ จังสิฮอดวิวหน้าผางามๆจ้ะ สาวนางก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้า มื้อนี้ก็ออกเดินทาง สี่คนจ้ะ มาสี่คนจ้ะมื้อนี้ วิวสวยๆจ้ะ ตัวนี้พระลานแรกจ้ะ ทางขึ้น ย่างไปประมาณ กิโลหนึ่งจ้ะกว่าจึงฮอดวิวหน้าผาจ้ะ มื้อนี้ก็เจียเสบียงเต็มที่จ้ะ กระเป๋าไผกระเป๋ามัน สาวนางก็สิพาไปเบิงวิวงามๆสวยๆงามๆจ้ะ ไปเบิงลักเขตเฮาเนาะจ้ะ เขตประเทศไทยกับประเทศลาวจ้ะเพิ่นแบ่งครึ่งกันจ้ะ ตอนนี้เดินทางขึ้นไปกะ อีกประมาณกิโลหนึ่งจ้ะ มาหอดอีกจุดพระลานหนึ่งจ้ะพระลานที่สอง ก่อนสีหอดถึงวิวจ้ะ งามๆเลยจ้ะ สวยๆงามๆฝนกระสิตกเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เมิด ฝนมาเลยจ้ะ ทีมงานจ้ะ ทีมงานมานำกันจ้ะพี่น้อง
วันนี้ขึ้นภูหินด่างกันค่ะ เข้าไปขึ้นพี่น้อง
สวยๆงามๆจ้ะ
เก็บบรรยากาศมาฝากจ้า มาอยู่ก่อนเดินทางไปเจ้างาม
เดินทางมามาพอไข่เฮ็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ตื่นเต้นขนาดจ้ะมาพอไข่เฮ็ดจ้า
บ่ได้แปลงมาค่ะ
จ้า ตอนนี้ก็ขึ้นสู่บรรยากาศ ไกลสิฮอดเลยจ้ะ ยังอีกประมาณ30 เมตรจ้ะ ฮอด ถึงเป้าหมายจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นที่เก็บขยะจ้ะ
ภูหินด่างบ้านเราจ้ะพี่น้อง
ฮอดเลยจ้า
วิวงามๆค่ะ
วิวงามจ้ะ
โอ้ยตายแล้วเมื่อย
เด็กๆก็มาค่ะ
วิวงาม
เด็กๆก็มาจ้ะ
ในที่สุดเราก็มาถึง
ฮอดเลยจ้า วิวสวยๆงามๆจ้ะ
มาหอดแล้วจ้าพี่น้อง วิวภูหินด่างจ้า วิวงามๆค่ะพี่น้อง อยู่ข้างล่างนี่ก็สิเป็น
ฮอดแล้วบ่นี่
ประเทศเพื่อนบ้านจ้าพี่น้อง
ฮอดแล้ว
เป็นประเทศลาวจ้า
ฮอดแล้วจ้ะ
งามเลยจ้า
วิวสวยๆงามๆจ้ะ
งามคักจ้ะ
เอาเด้อหมู่พวกเอ้ย
เห็นบ่จ้ะ
วิวภูหินด่างจ้า
เหลียวเห็นหอดหลังคาบ้านเพิ่นจ้ะพี่น้อง
หลังคาบ้านประเทศลาวจ้ะ วิว สวยๆงามๆเลยจ้ะ งามคักจ้ะ ลมพัดเตินเตินเลยจ้ะพี่น้อง
เห็นบ่จ้ะ สวยๆงามๆจ้ะ ตัวนี้ก็สิเป็นข้างล่างจ้ะ ยอดวิวจ้ะ สวยๆงามๆจ้า
เอาโหลดเอาโหลดเด้อ
มาพอแห้ง
จ้ะ
ได้บ่ได้ เมื่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านฟังไทยและฟังลาวจ้า ที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง มื้อนี้สาวนาง ก็ได้เดินทางเข้าป่าขึ้นภูมาเที่ยวจ้ะ ภูหินด่างจ้ะ วิวสวยๆงามๆพาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นภูหินด่างทางบ้าน สาวนางจ้าพิกัดมื้อนี้ก็บ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิวสวยๆงามๆจ้า สุดเขตประเทศลาวจ้า ไปชมนำสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางพาพี่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง วิวสวยๆงามๆจ้า นี่ก็มาฮอดหลักเขตจ้ะเพราะว่าเพิ่นแบ่งเขตจ้ะ ฝั่งทางนี้สิเป็น ของประเทศเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้อง ของประเทศลาวจ้ะประเทศเพื่อนบ้านจ้ะ น้ำไหลมาทางเพิ่นนั่นก็คือของเพิ่นจ้ะก็น้ำไหลไปทางประเทศไทยก็คือ ของประเทศไทยจ้ะนี่เขตของประเทศไทยค่ะ หลักเดียวกันจ้ะพี่น้องแต่ฝั่งนั้นเป็นของเพิ่นจ้ะ แต่ฝั่งนี้เป็นของประเทศไทยจ้ะ น้ำไหลไปทางเพิ่นก็เป็นของเพิ่นจ้ะ คันไหลมาทางประเทศไทยก็เป็นของประเทศไทยจ้ะ ไปชมวิวสวยๆงามๆจ้ะ ตัวนี้ก็สิเป็น ตอนนี้ก็ฝน เริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วจ้ะ นี่คือ สุดผักสุดเขตจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งหน้าหนาวจ้ะ หน้าหนาวแล้วสิม่วนจ้ะ วิวสิสวยจ้ะมาเบิ่งตะเวนขึ้นจ้ะ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นจ้ะ สิสวย สวยมากๆจ้ะ เพราะว่ามันเป็นคือทะเลหมอกนี่จ้ะ ตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนเริ่ม มาเลยจ้ะ ชมบรรยากาศงามๆนำสาวนางด้วยจ้ะ
พี่น้องเอ้ย
จ้ะหลังจากฝนตกแล้วจ้ะพี่น้อง
ฝนตกหลังจากฝนตกแล้วหมอกเริ่ม
เริ่มมีหมอกเลยจ้ะ
ควันเลยค่ะเริ่มขึ้นละ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่สิบ่มีหมอกจ้ะ
เบิ่งค่ะบรรยากาศหมอก
ประเทศเพื่อนบ้านเฮาจ้ะพูด
อีกฝั่งนี้หมอกค่ะ
อยู่สวยๆงามๆจ้ะ มาเที่ยวใดจ้ะ
เสียงฝนอยู่ฝั่งนั้น
แม่นนั่นอยู่คนอยู่
แม่นเสียงฝนอยู่ฝั่งนั้นแห้งแบบแห้ง
หมอกจ้ะ
นั่นเป็นภูของภู ประเทศลาวจ้ะ
อยู่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านจ้าเป็นประเทศลาว
อยู่สวยๆงามๆจ้ะ
มาเด้อมาเด้อสุธิตาสีมอมาเที่ยวภูหินด่าง
สาวเลี้ยวเพิ่นก็มาจ้ะ
FC
ขึ้นทางไหนล่ะนี่อยู่
นี่บอก
เอา ลง
ตัวนั้น
เพื่อนมาหลายอยู่เด้อมานี่เด้อไอ้สิงไอ้ยูไอ้เบิร์ด
ทางกลับบ้านจ้ะนี่ เป็น
มาเบิร์ดมานี่
หน่วยภูงามๆจ้ะ
หลายคน
วิวสวยๆ หลังจากฝนตกแล้วจ้ะ
อยู่ทางนี้ก็สิเป็
วิวสวยๆงามๆจ้ะ
สวัสดีค่ะ คุณสวัสดีไปเทิงผู้ไปกลาง
มีเรียมจ้ะมื้อนี้เพิ่นไลฟ์สดเทิงหลังภูจ้ะ
มาหินดา
จ้ะนั่งไลฟ์แบบวิวสวยงามๆเลยจ้ะ
วิวงามๆมาฝากพี่น้องจ้า
ออนผู้หนึ่งจ้ะมื้อนี้มากับสองเลาะป่ากับสาวออนจ้ะ
ต้นปลาอ่อนกับมาเอาหน้าดอกกับมามื้อนี้ ผู้ดินแท้กับจ้ามื้อนี้
วิวสวยๆงามๆจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวยๆงาม บ้านหนองมิกตำบลห้วยข่าอำเภอจังหวัดนี่จ้ะเป็นบ้านสาวนางจ้ะหากบ้านมาประมาณ10กว่าโลจ้ะพี่น้องจากบ้านตอนนี้สาวนางออกบ้าน สายเติบจ้ะ มาฮอดปีระยะทางก็20กว่ากิโลจ้ะทางก็ลำบากจ้ะ
มากอะโอ้ยลำบาก
ทางลำบากจ้ะ เห็นประ
ขี่มอเตอร์ไซค์
เทศเพื่อนบ้านเฮาจ้ะ เป็นหลายอยู่จ้ะ
วิวภูหิน
งามจ้ะ น้องบ่อยากเอาไกลสู้บ่จ้ะ วิวสวยๆงามจ้ะพี่จากโต
ฝนตกแหลกอากาศค่ะ
ไปงามจ้ะ
ค่ะทำมา
ช่วงนี้สวยงามจ้ะ
มา
ข้างเป็นต้นจ้ะ ต้นไม้
เด้อมาเด้อ
สวย
พี่นาฝ่ามาพอสิพามาเด้อ เว้าซื่อๆเด้อ
มาชมวิวนำนางเด้อจ้ะ
เอ้ยรถโอ้ยมาสั่งสอง
ออกมองแดงบ่จ้ะ
สวัสดีค่ะ คุณบุญ
สวยจ้ะเมฆก็สวยพี่น้อง
แสง
มาเด้อมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นหาพี่ ทะเล ฝนตกจ้ะพี่น้อง
ฝนตก
เดี๋ยวบ่เห็นหยังเลยจ้ะ เป็นทะเลหมอกเลยจ้ะ ตอนนี้สาวนางก็หลบฝนอยู่จ้ะ
อยู่ในถ้ำเด้อค่ะ
ไปไสก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง
ได้นั่งอยู่
ฝนแบบแห้งจ้ะ
งามข้างนอกมาให้พี่น้องเบิ่ง
นี่อีกส่วนหนึ่งจ้ะ ของภูหินด่างจ้ะ นี่อีกส่วนหนึ่งจ้ะ วิวอีกส่วนหนึ่ง ที่กับอันถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ ตัวนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งจ้ะ
คือประเทศไทยเฮา
วิวสวยๆจ้ะ
นี่ค่ะ อันนี้
นี่คือวิวอีกส่วนหนึ่งจ้ะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วจ้ะ ตัวนั้นก็สิเป็นทะเลหมอกจ้ะ หมอกไหลงามจ้ะ แบบสวยงาม
จ้ะ เป็นทะเลหมอก
จ้ะ วิวสวยๆงามๆจ้ะ สาวนางก็พาพ่อแม่พี่น้องมาชมวิวบรรยากาศสวยๆงามๆของหมู่บ้านจ้ะ ตัวนั้นก็สิเป็นเขตประเทศลาวจ้ะ เป็นทะเลหมอกสวยๆงามๆจ้ะ ตัวนั้นก็สิเป็นภูหินแห่จ้ะ สูงๆ ต่อไป ทะเลหมอกจ้ะ หมอกไหล ฝนตกจ้ะ แบบสวยๆงามๆเลยจ้ะ จ้ะ นี่อีกส่วนหนึ่งจ้ะ ตัวนี้เป็นหิน ข้างล่างมันสิเป็นหินสีชมพูจ้ะพี่น้อง จ้ะ นั่นนะ ก็สิเป็นหินสีชมพูจ้ะ ข้างล่าง สาวนางก็สิบ่ลงไปจ้ะ เพราะว่ามันสูงจ้ะ กว่าสิขึ้นมาฮอดก็เมื่อยหนึ่งจ้ะ สวยๆงามๆจ้ะ ตอนนี้ลมขนาดจ้ะพี่น้อง ลมดีขนาดจ้ะ หลังจากฝนตกจ้ะ ตอนนี้ก็ลมแบบแฮงเลยจ้ะ ฝนเริ่มเซาแล้วก็สิลมแฮงแบบแฮงเลยจ้ะ แบบสวยๆงามๆจ้ะ จ้า สาวนางก็สิได้เดินทางกลับบ้านเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3แล้วจ้ะ มื้อนี้สาวนางเดินทางเข้าป่า เลาะป่า มาชมวิวจ้ะ กลางสายฝนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกรินๆจ้ะ ภาพสวยๆงามๆจ้ะ ฮอดเวลาสาวนางก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เดินทางกลับบ้านจ้ะ แต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์กับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้ะ ฝากเป็นลูกในบ้าน เป็นหว่านในสวนนำแหน่จ้า สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินล้าน กลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า